ไหนไปถามสิ
เครื่องบินหมดเอา
ไหนเอาอะไรอ่ะ
ดูก่อน โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
A few moments later.
3 ชั่วโมงผ่านไป ก็ยังเลือกไม่ได้ เอานั้นเหรอ ไม่เอาอีก เล่นอะไรวิดีโอเกมเหรอ อ๋อแล้วเล่นเป็นหรือเปล่าแบบนั้นอ่ะ
ใครๆก็เล่นเป็น
แกะแกะแกะแล้วขยะใส่ถุงไว้นั่นน่ะ
แกะไม่เป็น บอกว่าแกะไม่เป็น
ไหนเอามาดูสิเกมมันเป็นยังไง
รู้จักคำว่าแกะไม่เป็นไหม รู้จักก็แกะให้หน่อย
เอาของตัวเองก็แกะเองสิ
แค่จะแกะต้องใช้กรรไกร จะบอกว่าแกะไม่เป็น
ไหนเอามาดูสิ หน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็เป็นแบบนี้
ไหน
แบบนี้
อืมโอเคไปกันต่อนะไปที่ไหนต่อ
ไปที่
อะไร
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกโอเคบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย ดู มาดูสบู่มันหมุน
กินอะไรตอนนี้
กินอะไรก็ได้ กิน
ขนมจีนเหรอ
ขนมจีนใส่ อะไรก็ได้
อ๋อขนมจีนของเด็กใช่ไหม อร่อยอร่อยเปล่า
ขนมจีน
อร่อยไหม
ธรรมดาธรรมดา
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราไป
ไปที่ชัน
กางเต็นท์ภูทับเบิกต่อ เออมาเดินมาเดินมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัว
ก็มันจะมาอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรเราเห็นไหม
มันคือโต
อืม
ไม่รู้จักโตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องเดินไปเฉยๆเดินไปเฉยๆ ไม่ต้องไปสน นั่น
โต
มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะตรงเนี้ย
มันคือโตนะเว้ย
นอนตรงนี้ไหม นอนนี่ไหม
ป้ารู้จักโตไหมเนี่ย ไม่รู้จักป้ารู้จักโตไหม
ว้าว
ไม่เอา
โอ้โห
เร็วๆโต สัมผัสดูแล้วไม่มีอะไร
ไปกลางตรงนี้เนาะใช่ไหมเอาตรงนี้นะ
อะไรแข็งๆอ่ะ
โอเค ทำอะไรอ่ะ
แค่ทุบก้อนหินไปโดนนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นอะไร
เลิกทุบนะ ตอนนี้ 4:30 นี่หมอกขึ้นสูงมาก ในวันพรุ่งนี้เราจะไปตรงนี้ ข้ามเขาถ้าไม่ผิดแผนนะครับมันพรุ่งนี้นะ จะทะลุเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ไปลงที่พิษณุโลกแล้วก็ไปสุโขทัยต่อนะครับ หวังว่าสันเขาตรงนี้จะช่วยบังลม แต่เหมือนลมจะมาจากทางนี้ นั่นเท่ากับว่านะจะรับลมเต็มๆแต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ กางไปแล้วฮะ โอ้โหหมอก 4 โมงวันนี้น่าจะอุณหภูมิน่าจะมา18 องศา หนาว ห้องน้ำอยู่นี่ ไม่ไกลจากเต็นท์ ก็เท่านั้นนะครับห้องน้ำน้ำคงไม่ได้อาบ ไม่น่าจะไหว เดี๋ยวอาบเอาข้างล่าง อันนี้ก็สัมผัสบรรยากาศ ธรรมชาติไปก่อน นี่เขาถาม เอารถลงมาได้ยังไง ก็บอกเขาไปว่าก็ผมก็ขับลงมาถอยลงมา เขาห้ามหรือเปล่าครับอ๋อไม่ได้ห้ามมันลงมาได้ไม่มีคนลงมาได้ โอเค นี่มีแมลงอะไรไม่รู้ตัวดำๆ กัดด้วย ก็เลยต้องจุดไฟให้มีควัน มันไล่แมลง ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย เหมือนลมมันกำลังพัดดูว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเจอทะเลหมอกไหมทริปนี้
เจอสิจ้าก็ต้องเจอแล้วนี่
จะเจอหรือเปล่าทะเลหมอก
ทุกที่มันก็เจอนั่นแหละ
แต่ทะเลหมอกมันเป็นไง
ก็แค่เป็นก้อนเมฆ
อ๋อแต่ตอนนี้เราอยู่ในหมอกใช่ไหม หนาวหรือเปล่าเอาเสื้อหรือเปล่า ปั้นดินน้ำมันเล่นเหรอ
ปั้นแบบต้องแบบเนี่ยทำก้อนๆเล็กๆใช่ไหมก็ วางไว้แล้วก็เป่าก้อนให้มันถึงนี่ให้ได้
โอ้โอเค
ที่ป้าเคยเล่นกับปังอ่ะ
ครับได้ ดูเต็นท์รอบๆอันนี้เต็นท์
นั่นไงเมืองเห็นเมืองแม่เมือง
วันนี้ลงเต็นท์ใหญ่เลย
นี่ตอนนี้มีหมอกเต็มเลย
ประเดิมมาแรก กลางคนเดียว กับอีกหนึ่งตัวกวน ไม่ช่วยอะไรช่วยให้กวนอย่างเดียว
เฮ้ยตัวสีดำมันเกาะเต็นท์มันจะกัดเต็นท์
มีแมลงตัวดำๆมีหรือเปล่าไม่รู้ คือแมลงอะไรก็ไม่รู้
นี่
อยู่ตรงไหน
ตัวตนของแมลงตัวนั้นก็คือแบบนี้ไง
ตัวอะไรก็ไม่รู้
พอกัด มันกัดเราแล้วเราจะมีปุ่มสีแดงแล้วก็เจ็บมากด้วยอันปังอ่ะโดนกัดไปแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมีปุ่ม
ทายายัง
ยังเลยมีปุ่มสีแดงเต็มเลยโดนกัดตรงขาเต็มเลย
เดี๋ยวเอายาให้ทานะ
นี่
โอเคไหม
ตอนนี้ก็โดนจนเลือดไหลเลย
นะไม่ใช่นะเล่นซนแล้วเลือดไหล
อะไรนี่ไม่ได้เล่นโซนปังก็นั่งเล่นอยู่เฉยๆเนี่ย ต่อยเลือดไหลเลย
ไป เดี๋ยวลอง อาจจะถ่ายตอนกลางคืน นะว่าเราประดับประดาไฟก่อน
ตอนกลางคืนจะไม่เห็นอะไรนี่มัน
แต่ยังไม่กล้าประดับประดาไฟตรง tarp เกรงว่าคืนนี้อาจจะได้รื้อ tarp เหลือแค่เต็นท์ ถ้าลมมันแรงจริงๆนะตอนนี้ tarp ก็อยู่สว่างสวย พยายามกางแบบไม่ให้มันลู่ลมนะกางเรียบไปเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับบ๊ายบาย
บอกว่า
นี่เวลาประมาณตี 4นะครับ ตื่นได้ยินเสียง เสาของทับก้องก้องก้องแก้ง คิดว่าน่าจะพัง ไม่เห็นอะไรเลย ประมาณ17องศา รถยังอยู่ดี ก็ยังอยู่ดี ดูลม ทับก็ยังไหวอยู่ สบายสบายครับแค่นี้ เอาละเปิดไฟ ทุกอย่างยังอยู่ดี โอ้ มันล้มตอนนี้แหละครับโอ้ ตาย ล้มใส่หน้ากันอย่างนี้เลย <laughs> นี่แหละครับ แล้วก็มา ล้มตอนที่มาดู นะครับยังคง ไม่กลางแล้ว โอ้ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ลมกันโชกแรงพอดีเลย สมอ บกฝั่งยึดนี่หลุดไปแล้ว ว่าเดี๋ยวดูเต็นท์ที่เต็นท์เรายังอยู่ดีนะ มีเสียงกระพือกระพือลมครับ หมอก เกาะ เต็มเลย พรุ่งนี้น่าจะรื้อเต็นท์ได้ตอนรอให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่ง อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการเดินทาง นะครับ ตอนนั้นก็ยังหลับอยู่ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ตื่นเลย แต่ว่า ของก็ดีอยู่นะ ข้างในนอนสบายเลยนะครับ เต็นท์ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเช้าว่า เราจะเจอหมอกฟุ้งๆ หรือเราเจอหมอกที่เป็นทะเลหรือเปล่า เจอกันครับ ตอนนี้ก็ 6:12 น.เก็บทาร์ป แล้ว แต่เปียก จริงๆเวลานี้พระอาทิตย์น่าจะขึ้นได้แล้วนะ แต่ก็สว่างละ แต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นตรงนู้นเป็นอะไร ที่พัก อากาศเย็นนะ เปียกแล้วผมเปียกหมดแล้ว เต็นท์ใช้ได้นะครับ รอด ตัวใหญ่แต่ก็รอด 7 โมง จะมองอะไรไม่เห็นอยู่ดี ข้างหลังนี่คือผาหัวสิงเนาะ ไม่กล้าเดินไปเลยมองไม่เห็นอะไรเลย Good morning ไปใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อกันหนาวก่อน เห็นหมอกไหม ใส่เสื้อกันหนาวก่อนมันหนาวลูกไป ล้างครับไปใส่เสื้อกันหนาวก่อน อยู่ข้างในไงลูกอยู่ตรงที่นอนน่ะ
เอ อขี้เกียจเปิดซิป
เปิดเลยไม่เป็นไร หิวไหม สดชื่นไหม สดชื่นไหมนอนสบายไหม
ไม่สบายเพราะมันปวดหลัง
ทำไมปวดหลังอ่ะ
เพราะว่ามันแบบเนี้ย
อ๋อ
ที่นอน
เอียงเหรอ อ๋อที่นอนมันปุ๊บๆอย่างนั้นใช่ไหม นะ
มาถ่ายบ้านหลังนั้น
เร็ว ไปเปลี่ยนเกงกัน เดี๋ยวไปเดินไปผาหัวสิงไหม
เฮ้ย ป๊าดู ป๊าดูครับ
อะไร
ป๊าดู ป๊าดู ป๊าดูนี่มันคือสองข้างแล้วสีเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีเขียวเหมือนกันเลย
โอ
เนี่ยมันเข้าหัวเหมือนกันแบบนี้
้ ครับ
เนี่ยสีเขียวสีเขียว นี่ ถอดทุกอย่างออก
50เก็บเต็นท์เรียบร้อยอาบน้ำ
9 โมง30
เรียบร้อย ครับ
9 โมง
ตรวจสอบสภาพแล้ว เราไม่ทิ้งอะไรไว้ที่นี่ เนาะ
9 โมง 30
หมอกมาอีกแล้วเมื่อกี้ฟ้าเปิดแป๊บหนึ่งแต่ก็มาอีกแล้ว
9 โมง 30
ไปกันต่อไปเราจะขึ้นตรงนี้ ด้วยเกียร์ 4L ฟังจำนั่งดีๆลูกระวังนะครับ ทางวิบากอยู่นะ ไป เอา ไปกันต่อเลยโอ้ นั่ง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  มีคน
ตอนนี้เราจะมาที่นี่
มาจนได้นะภูแผงม้า คราวที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไม่ได้หรอกครับรถแค่นี้ นี่ ขึ้นไม่ได้ นะ ขับขึ้นมา ถ้าไม่มีหมอกแบบนี้เขาจะเห็นผาหัวสิงอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างทรุดโทรมนะตรงนี้ ไม่มีคนเข้ามากัน มันลำบาก ตอนเราอยู่ผาหัวสิงก็จะเห็นอยู่ไกลๆเลย นี่ผาหัวสิงก็จะอยู่ทางนั้น แต่ตอนนี้ก็ หมอก ไปกันต่อ